สวัสดีครับท่านผู้ชม โยเกิร์ตตอบปัง ดีเจพีเค เม้นชม Beautiful ลั่นสวยตามเนื้อผ้า ยินดีอีกฝ่ายมีรักใหม่ โสดแล้วปังเวอร์สำหรับโยเกิร์ต ณัฐฐชาที่สวยวันสวยคืน แถมยังมีงานรัวๆ แต่ก็ยังถูกจับตามอง ประเด็นของอดีตสามี ดีเจพีเค ปิยวัฒน์ที่เพิ่งเปิดตัวรักครั้งใหม่กับสาวมิเรียม และเพิ่งเข้ามาคอมเมนต์ชมเจ้าตัวว่า Beautiful ด้วย ล่าสุดโยเกิร์ต ณัฐฐชาก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ด้วยว่าเอาจริงๆจากหัวใจจากใจเราเลย เรารู้สึกดีใจกับเขาด้วย ถ้าเขามีคนเข้ามาดูแล มีความสุขเราก็ดีใจกับเขาด้วย ตั้งแต่เลิกกันแล้ว ก็บอกกับเขาว่าอยากให้เขามีความสุข ก็ดีใจ ถ้ามีคนเข้ามา พาเขาก้าวข้าม ผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ ก็ดีใจกับเขาด้วยจริงๆ ถามว่าได้คุยกันบ้างไหม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันค่ะ ไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้ว แต่ถ้าได้คุยก็เป็นการคุยเรื่องธุระ เรื่องงาน เรื่องหมามากกว่า เรารู้สึกห่วงเขาน้อยลง เพราะเขามีคนดูแล เราห่วงตัวเองดีกว่า ส่วนผลกระทบจากเรื่องที่เกิดขึ้น มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่กระทบกับตัวเราบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวล ถ้าเขามีความสุข เราก็ดีใจกับเขา
A past we simply let be. But I don't close the door.
และเมื่อถูกถามถึงเรื่องที่ ดีเจพีเค เข้ามาคอมเมนต์ว่า Beautiful ในรูปที่โพสต์ลง เฟซบุ๊ก สาวโยเกิร์ตก็เผยว่าแอบตกใจนิดนึง เพราะไม่ค่อยได้เห็นเขามาคอมเมนต์นานแล้ว เขาคงทานความสวยเราไม่ไหว ไม่รู้ต้องถามเขาเองค่ะ ไม่ตอบกลับดีกว่า ในใจคิดว่าสวยอยู่แล้ว ก็ตามเนื้อผ้าค่ะ หัวเราะ ส่วนสถานะหัวใจของตัวเอง สาวโยเกิร์ตเผยว่าเราก็ไม่ได้เปิด แล้วเราก็ไม่ได้ปิด ขอ enjoy ไปกับความโสดก่อน ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มานานแล้ว ถือเป็นโอกาสที่ดี ในการใช้ชีวิตโสด ที่หลายคนอาจจะโหยหาในสิ่งนี้ ซึ่งมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง อยากจะทำอะไร ก็ไม่ต้องรีบกลับบ้าน โสดจนเพื่อนๆ บอกให้รีบกลับบ้านบ้างก็ได้ วันๆ ก็จะออกกำลังกาย ชีวิตตอนนี้สดใสขึ้น เราก็ move on แต่ค่อยๆก้าวด้วยความมั่นคง แต่ก็ยังมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ หวังว่าเวลาจะช่วยให้เรานอนดีขึ้น ซึ่งมันก็มีหลายเรื่องให้เราคิด เพราะเราต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา
When there's no hope hiding, no chance
ถามว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเราคิดดีทำดี มันก็จะส่งผลให้มีสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา รวมถึงคนดีๆด้วย ยังอยากมีแฟน แต่ไม่รีบ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ โชคชะตาจะพัดมาหาเราวันไหนก็วันนั้นแหละส่วนคนที่เข้ามาจีบยังไม่มี แต่เรา move on เต็มที่ ค่อยๆก้าว อยากก้าวด้วยความมั่นคง ถ้ามีรักครั้งใหม่ เราจะเปลี่ยนแปลงไหม ยังไม่อยากคิดถึงในจุดนั้น อยาก enjoy กับชีวิตโสด ตอนนี้สักพักหนึ่ง ซึ่งใครยังไม่เคยโสด ลองโสดดูนะคะ
When I'm next to you, you make me feel so crazy.
สาวโยเกิร์ตยังเผยถึงเรื่องงาน เล่น เอ็ม วี เพลง ผูกพันต้องลาด้วยว่าตอนกวินติดต่อมา ก็ขอฟังเพลงก่อน แต่พอฟังเพลงปุ๊บ เราก็ตบปากรับคำทันที เพลงมันเพราะค่ะ เรารู้สึกอยากเล่น และไม่ได้เล่น เอ็ม วี มานานหลายปีแล้ว มันก็แอบคล้ายชีวิตเราเพราะเนื้อ เนื้อเพลงเขา มันมีบางวลีที่มันโดน ลองไปไล่เนื้อเพลงดู มันก็จะมีคำที่มันตรงกับชีวิตเรา แต่มันเป็นการแสดง
Loving for you who
ส่วนหลังจากนี้ก็รอลุ้นเรื่องการแสดงจะไปเป็นบทบาทไหนหรือแนวทางแบบไหน ซึ่งยังไม่มีการติดต่อมาอย่างชัดเจน แต่ถ้างานชิ้นต่อไปที่เราอยากทำก็ประมาณนี้
You. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the